สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 23 กรกฎาคมปี 2567 นะครับผมนะ อัปเดตกันเหมือนเดิมครับในเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาทครับผมนะวันนี้เรามีข้อมูลอัปเดตจากทางด้านของแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งหลายท่านอาจจะปรากฏปุ่มใหม่นะครับเพิ่มเติม 1 ปุ่มก็ดี 2 ปุ่มก็ดีวันนี้เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับว่าถ้าแสดงแบบนี้นะครับผมนะขึ้นแบบนี้ต้องทำอย่างไรในส่วนของแอปพลิเคชันทางรัฐนะฮะเพื่อรองรับในเรื่องของการลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่จะมาถึงนี้นะครับในวันที่ 1 สิงหาคมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าแสดงแบบนี้ต้องทำอย่างไรนะครับ สำหรับหลายท่านนะครับอาจจะปรากฏนะเรามาดูกันนิดนึงครับผมเช่นนะครับในเรื่องของการเข้าไปที่แอปพลิเคชันทางรัฐนะครับกดปุ่มนะฮะในเรื่องของนะครับนโยบายภาครัฐนะแล้วก็มันจะขึ้นปุ่มนะครับนะแสดงในเรื่องของการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตนะครับต้องการหลักฐานแสดงตนเพื่อความปลอดภัยและทำให้แน่ใจว่าบัญชีของท่านถูกต้องและเป็นของผู้ใช้จริงนะครับหลายท่านมีคำถามมานะครับว่า 1 เบอร์โทรศัพท์นะครับหรือโทรศัพท์ 1 เครื่อง สามารถนะครับใช้ได้นะกี่คนนะก็ต้องบอกว่านะครับนะ1เครื่อง 1 คน 1 เบอร์โทรศัพท์ 1 คนนั่นเองนะครับผมนะ เอาเป็นแบบขึ้นแบบแรกก่อนนะครับกรุณาทำรายการต่อไปนี้นั่นหมายความว่าเรานะครับยังไม่ดำเนินการทำข้อมูลสำเร็จตามที่แอปพลิเคชันทางรัฐระบุไว้สำหรับการยืนยันตัวตนนะครับ ถ้าใครแสดงนะครับรูปแบบแรกก็คือแบบนี้นะช่องทางยืนยันตัวตนอื่นๆนะครับปรากฏนะต้องเตรียมบัตรประชาชนและโทรศัพท์มือถือของท่านไปที่ตู้บริการแบบต่างๆนะฮะอันนี้ก็คือหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าท่านยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะครับท่านสามารถเลือกใช้บริการนะครับเกี่ยวกับการยืนยันตัวตนเช่นไปที่เคาน์เตอร์นะครับผมนะ service ที่ 7-Eleven ไปที่เคาน์เตอร์นะครับไปรษณีย์ไทยอันนี้ก็สามารถไปยืนยันตัวตนได้นะครับหรือนะไปที่ตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐนะครับหรือตู้บุญเติมอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะอันนี้ก็เลือกนะครับว่าเราสามารถยืนยันตัวตนผ่านช่องทางไหนเอาตามสะดวกของท่านนะอันนี้คือรูปแบบนี้ก็จะต้องไปยืนยันตัวตนนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมนะแสดงเหมือนกันเลยก็คือเรื่องของการยืนยันนะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะอันนี้ก็จะต้องดำเนินการเดี๋ยววันนี้เราทำให้ท่านดูนะครับว่า step ของการยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ ทำอย่างไรนะครับไม่ยากไม่ยากนะครับบางท่านอาจจะขึ้น2ปุ่มแบบนี้เลยก็คือแสดงปุ่มนะครับช่องทางยืนยันตัวตนอื่นๆกับนะครับในเรื่องการยืนยันข้อมูลนะก็คือเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับอาจจะขึ้นแบบนี้หรือบางท่านอาจจะขึ้นแค่ปุ่มเดียวก็คือยืนยันนะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะก็คือช่องเดียวปุ่มเดียวแบบนี้ก็ลองเช็คดูนะครับว่าโทรศัพท์ของท่านที่ลงแอปพลิเคชันทางรัฐไปแล้วแสดงปุ่มนะครับเกิดขึ้นแบบไหนอย่างไรก็ดำเนินการทำตามที่เราแจ้งไว้นะครับถ้านะครับผมดำเนินการขึ้นปุ่มช่องทางยืนยันตัวตนอื่นๆก็ไปดำเนินการตามที่บอกไปนี้แนวทางวิธีการนะครับดูในช่องของเราได้ว่าดำเนินการทำอย่างไรถ้าไปถึงนะครับนะในส่วนของบริการต่างๆที่ยืนยันตัวตนนะครับ เสร็จแล้วนะครับในเรื่องของการยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือมาดูกันคลิปนี้อธิบายท่านได้รับทราบแล้วก็ทำไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับสำหรับในเรื่องของการยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับทำตาม step เลยนะก็คือเข้าไปที่แอปพลิเคชันทางรัฐเปิดแอปทางรัฐมานะครับเสร็จแล้วนะครับเข้าไปตรงบริการนะครับของเราก็คือนโยบายของรัฐนั่นแหละแล้วก็ปุ่มนะครับที่เขียนคำว่าลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ตตรงนี้นะครับเมื่อขึ้นนะครับหรือเข้าไปแล้วนะครับก็จะต้องนะครับแสดงแบบนี้นะก็คือว่า ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ตต้องการหลักฐานแสดงตนเพื่อความปลอดภัยและทำให้แน่ใจว่าบัญชีของท่านถูกต้องและเป็นผู้ใช้จริง กรุณาทำรายการต่อไปนี้นะครับมันก็จะมีหัวข้อบอกว่ายืนยันข้อมูลนะครับนะแล้วก็มีรูปโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็เครื่องหมายนะครับที่เป็นดอกกุญแจสีแดงๆนะครับต้องเปิดล็อกหรือว่ายืนยันตรงนี้เสียก่อนนะครับ ข้อความก็ปรากฏว่ายืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือข้อความด้านล่างอธิบายก็คือว่าระบุโทรศัพท์นะครับของท่าน และรอรับรหัสยืนยันทาง SMS นะครับผมนะท่านก็กดเข้าไปนะครับเมื่อกดเข้ามาปุ๊บจะมาปรากฏหน้านี้ครับก็คือระบุเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่าน เพื่อรับรหัสยืนยันจาก SMS นะครับวงเล็บเลข OTP นะครับเลข OTP จะมี6หลักนะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะมีนะครับในเรื่องของช่องว่างๆนะครับแล้วก็บอกว่า เบอร์โทรศัพท์มือถือท่านก็ระบุเบอร์โทรศัพท์มือถือตรงนี้นะครับก็คือเป็นเบอร์ที่ท่านใช้หรือถือโทรศัพท์อยู่นั่นแหละนะก็ระบุเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ไปนะครับเมื่อดำเนินการกรอกนะครับหมายเลขโทรศัพท์เรียบร้อยนะครับให้กดปุ่มรับรหัสทาง SMS วงเล็บครับ OTP นะตรงนี้นะครับ OTP ก็นะครับพอกดไปปุ๊บนะก็จะมาแสดงหน้านี้นะครับเขาก็จะขึ้นจอระบุรหัสยืนยันจาก SMS วงเล็บ OTP นะที่ส่งไปให้หมายเลขก็คือหมายเลขที่ท่านยืนยัน รหัสอ้างอิงก็ว่ากันไปนะครับ ท่านก็กรอกใส่ตรงนี้นะครับ เมื่อกรอกเสร็จปุ๊บนะครับ ผมก็จะปรากฏให้ท่านยืนยันนะครับ การลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ ก็จะบอกว่าผู้ใช้บริการขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลดังต่อไปนี้ มีเลขบัตรประชาชน ชื่อนามสกุลนะครับ วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะ ก็คือการแจ้งเตือนนะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ สามารถเลือกได้ เมื่อดำเนินการเลือกเรียบร้อย กดยืนยันครับ ก็มาปรากฏในส่วนของนะครับผมช่องสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะมีวงกลมสีเขียวเครื่องหมายถูกสีเขียว เขียนด้านล่างว่าสำเร็จนะครับ ยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือของท่านสำเร็จแล้วนะครับ เราก็กดตกลง อันนี้ก็ถือว่าดำเนินการนะครับผมนะยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อพร้อมใช้นะครับในเรื่องของการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทนั่นเองนี่ก็เป็นวิธีการสำหรับเกี่ยวกับการยืนยันหรือระบุโทรศัพท์มือถือของเรานะครับเป็นอย่างถูกต้องภาพประมาณนี้นะครับยังไงก็ลองดำเนินการทำตามนะครับเป็นการแนะแนวเดี๋ยวมีปุ่มอื่นใดอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยเราจะกลับมาอัปเดตแบ่งปันแล้วก็แนะนำสำหรับขั้นตอนกระบวนการนะครับดำเนินการที่ถูกต้องนะครับเพื่อจะได้รองรับเกี่ยวกับการลงทะเบียนที่จะมาถึงเร็วๆนี้นะครับสำหรับในเรื่องของ 18 กลุ่มที่เราเคยแจ้งไปครับทวนกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการที่ไม่สามารถเข้าร่วมนะครับบริการดิจิทัลวอลเล็ตได้มีอะไรบ้าง 1 ครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะที่แจ้งไป 2 เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ 3 ผลิตภัณฑ์ยาสูบ 4 กัญชา 5 กระท่อม 6 พืชกระท่อม 7 ผลิตภัณฑ์จากกัญชานะครับและกระท่อม 8 บัตรกำนัล 9 บัตรเงินสดครับ 10 ทองคำนะฮะ 11 เพชร 12 พลอย 13 อัญมณี 14 น้ำมันเชื้อเพลิง 15 ก๊าซธรรมชาติ 16 เครื่องใช้ไฟฟ้าครับ 17 อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ 18 เครื่องมือสื่อสารครับผมก็เป็นข้อมูลที่นำมาอัปเดตสรุปให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับไม่กี่วันวันพรุ่งนี้ เราก็จะได้รู้ถึงความคืบหน้าเกี่ยวกับการแถลงข่าวการลงทะเบียนยืนยันตัวตนนะครับผมนะจากทางด้านของนายกรัฐมนตรีว่าจะมีนะครับผมนะแนวโน้มแบบไหนอย่างไร 3 กลุ่มที่บอกก็คือกลุ่มผู้ที่มีโทรศัพท์มือถือกลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือรวมไปถึงกลุ่มนะครับผมที่เป็นกลุ่มเปราะบางติดเตียงต่างๆต้องดำเนินการอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับแล้วก็วันที่ 30 กรกฎาคมนำเข้าสู่การประชุมครม.เพื่อมีการอนุมัตินะครับร้านค้าประชาชนที่มีโทรศัพท์มือถือ 1 สิงหาคมต้นไปนะครับก็ ถ้าตามรายละเอียดก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับผมภาพประมาณนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ